มีตังค์สักอย่างซื้อไปเลย เออ ซื้อไปเลยดอกนี้ ดูซิมันจะมาไหมเนี่ยสิบสองครั้ง ถ้าเกมที่สามไม่มานี่เลิกเล่นเลยเนี่ย กลับไปค่ายใหม่เลยแม่งระงมกับค่าย pg มา หลายเกมแล้ว อยากเล่นเกมใหม่ๆของค่าย pg บ้างเมื่อไหร่จะมาเออ บอกแล้วมันเกลือไม่ไม่ค่อยจ่ายเกมนี้ แม่งไม่ปลื้มเลยเฮ้ยเอ้ยเสียสองเกมรวด เสียสองเกมรวดรวมๆก็แบบหกหมื่นละ ทำไมตามเกมนี้แล้วกันเฮียเกมนี้ เคยเล่นมันก็เจ๊งนะ มันไม่เคยเกมนี้ไม่เคยได้กำไรกับมันเลย กำไรถือว่ากำไรมันก็กำไรก็น้อยอยู่นะกับเกมนี้ไม่รู้ว่ากลับมาย้ำครั้งนี้มันจะเป็นยังไง มันจะเจ๊งสามเกมรวดไม่ได้นะเว้ย เออดูดิ แต่วันนี้ เบาๆเลย ไม่หมุนมือซื้อฟรีสปินอย่างเดียว ไม่ต้องดูอัตรงอัตราการจ่าย เข้าเข้าไปฟรีสปินเลย มีตังค์สักอย่างซื้อไปเลย เออ ซื้อไปเลยดอกนี้ ดูซิมันจะมาไหมเนี่ยสิบสองครั้ง ถ้าเกมที่สามไม่มานี่เลิกเล่นเลยเนี่ย กลับไปค่ายใหม่เลยแม่งระงมกับค่าย pg มา หลายเกมแล้ว อยากเล่นเกมใหม่ๆของค่าย pg บ้างเมื่อไหร่จะมาเออ บอกแล้วมันเกลือไม่ไม่ค่อยจ่ายเกมนี้ ก็อยากเล่นมันอยู่ดีวะ เกลือมากไม่ค่อยมีดวงกับเกมนี้นะตลาดน้ำสักเท่าไหร่ เพราะมันไม่แจก ไม่แจกให้เลยแหละ แม่งเห็นไหมขนาดซื้อฟรีสปินยังไม่จ่ายเลย เกลือบอกเลยคิดว่านะ คิดว่าน่าจะเกลือเจ็ดพันห้ายังไม่ถึงเลยเนี่ย ไม่มานะเอมาแค่สามตัวเอง ดูดูจากสถานการณ์ได้เลย ไม่ถึงไม่ถึงหรอกไม่ถึงสามพันด้วยซ้ำเนี่ย ว่าแล้ว โอ้โหเงียบกริบเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเบ็ดสับหลอกมันดีกว่า เปลี่ยนเบ็ดสับหลอกมันดีกว่า มาแล้วหนึ่งครั้งโอ้เกลือจริงๆสามพันกว่าเองนึกว่าจะไม่ถึงสามพัน ไม่สวยว่ะ ทุกที่แหละกับเกมนี้ไม่ค่อยมีดวงมัน เบ็ดละสี่ร้อยไปเลย หมุนมือเองนะ หมุนมือขอหมุนมือก่อนเดี๋ยวมาซื้อฟรีสปิน พันสี่ scatter เกือบมาเมื่อกี้ <coughs> โอ้โห scatter เกือบมาขาดแค่ตัวเดียวเองเมื่อกี้มาสองตัว ดูสิ ตลาดนงตลาดน้ำอะไรมันจะจ่ายแล้วไหมวันนี้โอ้โห ค่าเสียเกมนี้ก็จะเป็นโอ้เฮียเกือบแสนเนี่ยเหรอวะ จะหนักเลยนะ หนักอยู่นะ เงียบว่ะ เจมาก็ ตัวจ่ายมันน้อย ซื้อไปเลย ไม่รอแล้วเฮียเข้ายากวะ เข้ายากเกิน scatter มา สิบสองครั้งเหมือนเดิม ดูสิ ซื้อ free spin รอบที่สอง ผลประกอบการจะเป็นไง มันจะเกลือทุกครั้งไม่ได้นะที่กลับมาเล่นเนี่ย มันก็จ่ายให้กูบ้างเถอะเกมนี้อะไรอะไรเนี่ย เซ็งว่ะ เล่นทีไรแม่งเซ็งเลยนะกับเกมนี้ โอ้โห แม่งสงสัยแม่งช่วงนี้แม่งไพ่ พี จี แม่งปรับปรับแดก วายมาสามแถวขนาดนี้เออสวย แต่มันเยอะได้น้อยอยู่นะ คูณไป คูณอีกคูณอีกคูณอีก big win ว่ะ big win สี่พันห้า ก็ถือว่ายังตามทุนอยู่ จะมาไหม คูณหกว่ะ เออสวย คูณแปดไปแต่มันจ่ายน้อยไง วายมาลึกเกิน วายมาโคตรลึกนะ เจ๊ง มีโอกาสเจ๊งสามเกมรวดอยู่นะวันนี้ โอ้โห โอ้เงียบ ทุนทุนจากการซื้อยังไม่ได้เลยเห็นไหมโอ้ทุกทีเลย ถ้าเสียก็ <laughs> เลิกกลับมาหาแม่งแล้วทีนี้ ซื้อ free spin ก็ไม่ได้นะ ตังซื้อ free spin ยังไม่พอเลย มันเจ็ดพันห้าเรามีแค่เจ็ดพันสี่ ถึงไหมเนี่ย โอ้ไม่ถึง หมุนหาซื้อ free spin เนี่ย ตังค์ไม่พอ โอ้โหอย่าไปเงียบ bet ละสี่ร้อยกันวะ เต็ม max เลย auto ด้วยกัน auto รัวๆเลย ไม่รอแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ววะ สามร้อย ไม่ไหลยาวให้ไหนวะ ไหลยาวก็ไม่ให้นะ โอ้ เจ๊งว่ะ เนี่ยวันนี้ถือว่าเจ็บหนักเลยเนี่ย ไม่เป็นไร เราตามคืนได้ ตังแปดหมื่นแปดหมื่นตามคืนได้เยอะ ตามคืนกับเกมใหม่นะ ไม่ต้องเล่นไม่เล่นเกมเก่าแล้วไปหาไล่ดูก่อนว่าเกมไหนแบบช่วงนี้มันแตกดีวะ แต่แม่ง ปรับแดกเกือบเกือบทุกเกมเลยช่วงนี้ สงสัย พี จี แม่งร้อนตังค์แล้วช่วงนี้ <laughs> ร้อนตังค์เนี่ย ไอ้เหี้ยแดกกูเอาแดกกูเอาแล้วนี่หมดแล้วแล้วสิบสี่บาทจะไปพอแปะอะไร ไปเหี้ยวันนี้เซ็งว่ะ ไปทุกเกมแม่งเสียทุกเกมเกือบราวๆแม่งแปดหมื่นเกือบแสนนะเนี่ย ไว้เจอกันใหม่เกมหน้าวัยรุ่นโบบาย